จากกรณีการออกมาทวงถามอาวุธปืนลูกซอง สามพัน กระบอก ที่ถูกนำไปใช้ปราบผู้ชุมนุมเสื้อแดงของนายยงยุทธวิชัยดิษฐถือว่าเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะยังมีอาวุธของกองทัพอีกจำนวนมากที่ถูกนำออกมาใช้ และต้องตามคืนมาให้ได้ เนื่องจากเป็นของกลางสำคัญของคดี เก้าสิบเอ็ด ศพ ไปติดตามรายละเอียดจากคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตวันนี้จากหนังสือพิมพ์มติชนรายวัน คอลัมน์สถานีคิดเลขที่ สิบสอง โดยสุริวงศ์เอื้อปฏิภาณ เรื่อง ของกลางสูญหาย ตอนที่นายถวิลเปลี่ยนสีออกมาแถลงข่าว กรณีถูกย้ายพ้นตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ โดยเน้นว่าถูกการเมืองรังแก และทิ้งท้ายด้วยคำพระที่ว่ากฎแห่งกรรมมีจริง ฝ่ายรัฐบาลโดยร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง รองนายกฝ่ายความมั่นคง รีบหยิบเรื่องเวรกรรมนี้มาย้อนกลับทันทีว่า ชอบใจคำนี้มาก ใครทำกรรมไว้ให้เตรียมรับกรรมด้วย เรื่องเวรกรรมระหว่างนายถวิลกับฝ่ายนักการเมืองนั้น ก็ตีความกันตามแต่มุมมอง บังเอิญมีการพาดพิงบทบาทของนายถวิลขณะดำรงตำแหน่งเลขาธิการสมช.แล้วเข้าไปมีบทบาทในสอช.จึงต้องนึกถึงเหตุการณ์นองเลือดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ลงเอยด้วยความตาย เก้าสิบเอ็ด ศพ หลักของพระพุทธศาสนานั้นเน้นย้ำถึงกฎแห่งกรรม ตักเตือนมนุษย์เราให้มีความเกรงกลัวต่อบาป ใครก่อบาปกรรมทำร้ายชีวิตคน สุดท้ายต้องได้รับผลกรรมนั้น ผลกรรมนั้นจะปรากฏในรูปแบบไหน ความไม่สงบสุขในจิตใจไปตลอดชีวิตก็อย่างหนึ่ง กระบวนการยุติธรรมก็อีกทางหนึ่ง ลงเอยถ้าศาลตัดสินว่าผิดจริง ก็ต้องติดคุกติดตาราง ไปจนถึงโทษประหารให้ตายตกไปตามกัน คดี เก้าสิบเอ็ด ศพในขณะนี้เริ่มมีความคืบหน้าในทางกระบวนการสอบสวน สำนวนที่ส่งไปดองอยู่ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้ส่งกลับมายังพนักงานสอบสวนท้องที่ โดยเริ่มที่ สิบสาม ศพ ซึ่งพอจะสรุปได้ชัดว่าน่าจะเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ จากนี้พนักงานสอบสวนก็จะเร่งดำเนินการตามขั้นตอน ส่งขึ้นศาลไต่สวนต่อไป ขณะที่คดีมีความชัดเจนขึ้น มีเรื่องราวของหลักฐานสำคัญโผล่ออกมาให้ได้รับรู้กันอีก คือการที่นายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทย ออกมาทวงอาวุธปืนลูกซองจำนวน สามพัน กระบอก บอกว่าสอช.เรียกปืนจำนวนนี้ไปจากมหาดไทย เพื่อนำไปใช้ช่วงสลายม็อบแดง แต่จนบัดนี้ยังไม่ส่งกลับมา อพปและชรบไม่มีอาวุธปืนใช้ ขณะที่นายวงศักดิ์สวัสดิ์พาณิชย์อธิบดีกรมการปกครองซึ่งเพิ่งได้รับกลับตำแหน่งหลังจากโดนย้ายไปก่อนหน้านี้ได้เคยออกมาเปิดข้อมูลปืนลูกซอง สามพัน กระบอกนี้ก่อนเพราะปฏิเสธไม่ยอมส่งมอบให้สอช เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ถูกเด้ง ที่ไม่ยอมร่วมมือเพราะปืนสามารถเป็นอาวุธที่ใช้ฆ่าประชาชนที่ชุมนุมได้ นายวงศักดิ์ยังได้เตือนกลับไปยังนายถวิลว่าอย่าได้อ้างอิงการต่อสู้ของนายวงศักดิ์ที่เข้าพึ่งกพคจนได้รับชัยชนะ เพราะกรณีของนายถวิลนั้นเป็นการถูกย้ายตามอำนาจของผู้บังคับบัญชา ตามพรบบริหารราชการแผ่นดินซึ่งไม่เหมือนกัน ลึกๆแล้วนายวงศักดิ์คงต้องการจะบอกว่าเขาถูกย้ายเพราะไม่ร่วมมือกับสอช ในเรื่องปืน ส่วนนายถวิลนั้นมีบทบาทสำคัญอยู่ในสอช ตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิง เรื่องปืน สามพัน กระบอกที่เอาไปใช้เหตุปราบม็อบแดงเป็นเพียงส่วนหนึ่งของมหาดไทยเท่านั้นยังมีปืนของกองทัพอีกดูตัวเลขแล้วน่าขนลุกและต้องนึกถึงกฎแห่งกรรมจริงๆ แต่ในด้านกระบวนการกฎหมายเท่ากับว่าปืน สามพัน กระบอกนี้ถูกเก็บซ่อนหรือทำให้สูญหายต้องตามคืนมาให้ได้เพราะเป็นของกลางสำคัญคดี เก้าสิบเอ็ด ศพ